น
อ๋อ มันอยู่ไกลบ่
ฝัน ฝันตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีห้าอ่าที่จำจำได้นะครับผม
ท่านได้ถ่าย
ถ่ายรูปนำบัด
ฝันอยู่เรื่องเดียวนี่แหละ
ค่ะ
เออ
ฝันยาวเลยใช่ไหม
ฝันยาวเลยครับ ฝันยาวเลย ฝันเป็นเรื่องเป็นราว ไม่เคยฝันอย่างนี้ทักทีตั้งแต่เกิดมาครับตั้งแต่เป็นคนมาเนี่ย ไม่เคยฝันยาวขนาดนี้มาก่อนเนาะ
แล้วก็จำได้ด้วย ใช่ไหม
จำจำเป๊ะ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 เลยครับ ทุกขั้นตอนเลย
อืมค่ะ
อืม เข้าเรื่องเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
คือฝันว่าได้กลับไปแต่งงานกันอีก
โอ
โอ้
นั่น้ อ่า
โอปอกับเบิกทรัพย์เนี่ยนะ
ใช่ใช่ฝันว่าได้กลับไปแต่งงานกันอีก ไปแต่งรอบสอง
แต่งรอบสอง
ฝันดีนะนี่
โอ
เออ้ ก็เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมอ่า
ค่ะ
มันสิตีว่าจั่งใด
จะตีว่ายังไง แต่มันมีพีคกว่านั้น ตรงไหนคือไปแต่งที่สมาคม
อ๋อ
แบบคนเยอะๆเนาะก็มีทีมงานเราทั้งหมดนี่แหละครับไป
ค่ะ
อืม ไปทั้งหมด แล้วก็จับจับพวกผมใส่สูทอ่าใส่สูทเลยนะ
อืม
ค่ะ
กินกินเลี้ยงกินกันคือว่าได้กินแบบคนเยอะมากนะครับผมเออใครมารับหมดใครมารับหมดอะไรอย่างเงี้ย
โต๊ะโต๊ะ โต๊ะจีนเลยใช่ไหมครับ
โต๊ะจีนเลยครับผมเลี้ยงโต๊ะจีนเลยนะอืม
อือๆ
ก็เลยว่า โอ้ฝันดีหรือว่ายังไงเนี่ยนะครับผมลองคอมเมนต์ดู
อ๋อ ตัวใดวะ
นะฮะ ฝันฝันแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยอยากอยากเล่าให้ฟังอยากบอกนะครับ
ค่ะ
เลขสิบ่เข้าบ่โอปอ
เลข
อืม
ผมว่าถ้าฝันเห็นเบิกทรัพย์เนี่ย ผมว่าเลขอยู่กับเบิกทรัพย์นะ
ค่ะ
อืมครับผม
เออ
ค่ะ
ครับ
หรือสิ อั่น ออกอายุก็บ่จัก เพราะว่า จะย่าง สามสิบเจ็ด แล้วเดือนหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
คันครบรอบวันเกิดมันมักออกอายุกับวันเกิดวันที่ ยี่สิบสี่
วันที่ 24
ครับ
ค่ะกับ
ส่วนโอปอนี่อายุเท่าใดคะ
สี่สิบสอง
โอ
อ้าวตรง
้
บ่ทัน
กัน
อ่าน
24 ตรงกันเลย
ได้ฮอดง่ายเดะ
ค่ะ
อ่า
ของเลาบ่ทันฮอดง่ายเดะ
เดือนมิถุนา
ค่ะ
โดนพู้นน่ะ
ผมก็สี่สิบสอง
ปีหน้าพู้นน่ะ
เต็มใช่ไหม?
ใช่ครับ
ใช่
อืม
โอ้ เบิกทรัพย์ก็สิเดือนหน้านี่เต็ม
ใช่
อืมเดือนหน้านี่
อ๋อ
อั่น สามเจ็ดเต็มแต่ว่ามันมักออกสองสี่
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม มันมักออกคันใกล้ใกล้วันเกิดหรือว่าหลังวันเกิดนั่น
แม่น ๆ ตามที่อยู่ เคยเคยอยู่นำกันคือออก
แม่น ประจำเลย
ครับ
24 ทุกปีเนาะ
จ้า แต่ว่าปีนี้เบิดปี
อืม
อั่น บ่มาออกสิบสี่เดะ สองสี่ทันได้ออก
ฝัน มันมันฝัน
ค่ะ
อือ
แบบนี้ก็เลยอยากบอกนะครับผมเผื่อเผื่อไอ้เนี่ย
กับฝันว่าอั่นได้คืนมาแต่งงานใหม่หรือสิออกมา
เออ
สิออก คืนมาออก อั่น สองสี่บ่จัก เพราะว่ามันออกสิบสี่สิคืนมาออกตัวเก่าหั้นนะแต่ว่ามันสิ
ครับ แบบ
อืม
สองสี่บ่จัก
แต่มันสิเป็น
ยูทูบเบอร์
อืม
มารวมกันหมดเลย
มาเขียนให้น้อง
โอ
มารว้มกันหมดเลย มากินข้าวด้วยกัน
ไม่ไม่เคยฝันเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยครับ ไม่เคย ไม่เคย
ตัวนี้เขียนให้
ไม่เคยฝันแบบนี้เลย
ไม่ตั้งแต่เกิดมาครับอาจารย์
โอ้โห
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยที่ฝันตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีห้า
ปกติโอปัวจะไม่ค่อยได้ออกกล้องเลยนะ
ถ้าเกิดไม่ไม่นี่จริง
ไม่ไม่ได้พูดเลยนะอืม
ๆ ผมก็จะไม่พูดอะนะ
ค่ะ
ครับ มีแต่เอา
อืม
ครับผม
เลขคนอื่นมาปล่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ย เลขครูบาอาจารย์บ้างอย่างเงี้ย ถ้าเกิดตัวเองไม่ฝันผมก็จะจะไม่ไม่ไม่ออก เพราะว่ามันตื่น
ค่ะ
ผมผมถึงว่านะทำไมเขาตื่นกล้องนะมันเยอะเนาะ
ใช่ครับผม
ฮะ ข้อยว่าสิตัวนี้ล่ะ
มันเย็น
ไหน
เอา พ.ศ. เกิดกับวันเกิด เออ มี FC โทรถาม อะไรที่เกี่ยวกับแม่เบิกทรัพย์ต้องเป็นมงคลแม่หนูขอ
นี่ๆ ๆ ๆ
มันมืดมันจะขึ้นเอง
วันเกิดแม่หน่อยว่าซั้นมื้อคืนนี่
ครับ
ค่ะ
ให้เขาไป 24 มื้อคืนนี่
อืม
เออ
สำหรับแนวทางตัวเลขค่ะ
อืม
พ.ศ.
อันนี้ผมฝันนะ
เกิด
อัน อันอัน
อืม
อันนี้ผมฝันเองนะครับผม ไม่ใช่เบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ ค่ะแนวทางความฝันของโอปอเนาะค่ะ
เออทรงแจ้งแหมบัดนี้
ครับผม
อืม
ฝันว่าได้กลับไปแต่งงานกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
จะรวยกันทั้งคู่เลยนะ
2503
ใช่ไหม
เนี่ยอ่า
โอ้ย
อืม
รวยกันทั้งประเทศนะครับผม
รวยกันทั้งประเทศเลยนะ
เป็น
อา
พี่
FC
สมาคมแหม
น้องแคปหน้าจอได้เด้อ
คือได้
เข้า
ค่ะ
กินเป็นสมาคมเลยแบบ
สมาคม สมาคมยูทูบนี่บ่
โอ
ไม่รู้
้
คือ
คำว่าสมาคมนี่คือบ้านหลังใหญ่เลยนะ
ใช่ ๆหลังใหญ่
อืม
ใครที่เป็น FC ก็จะรวยด้วยกันนะเนี่ย
มากครับ อืม รวยคือ
ใช่
คือรับไม่อั้นนะครับ
แม่นอยู่
รวยพร้อมกัน
คือว่า มากิน มากินด้วยกัน มากินโต๊ะจีนด้วยกันแบบรับไม่อั้นเลย
ค่ะ
อืม เอา ใครคอมเมนต์มาก็ลองคอมเมนต์มานะครับผม
ค่ะลองคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะว่าเป็น
ครับ
ตีเป็นตัวใดเนาะค่ะ
แต่ว่าเบิกทรัพย์ว่าสิ 37 นั่นล่ะ
หือ
เพราะว่ามันสิครบรอบวันเกิดก็คิด ๆ อยู่
37 นี่เหรอครับ
เออ
อายุเบิกทรัพย์
วงวงกลมให้
กับ
36ย่าง
หน่อยค่ะ
24
37
สองสี่กับสามเจ็ดใช่ไหมที่เบิกทรัพย์เน้นให้
วงกลมให้หน่อย
วงกลมให้หน่อย
คิดว่าสิ 37 นี่ล่ะกับ 24 นี่
อืมครับผม
อืม
เดี๋ยวเบิกทรัพย์
เพราะว่ามันสิใกล้แล้วนะ
ครับเดี๋ยวเบิกทรัพย์ก็จะเน้นโอ้ห้าสามศูนย์
นี่ค่ะ
อืม ค่ะ
กับ 530 พ.ศ.
เน้นแล้วด้วยค่ะพี่น้องสอง
ค่ะเน้นแล้ว
คัน
สี่กับสาม
นะคะ
ฝันเกี่ยวมัน
เจ็ดเน้นๆ
แคปหน้าจอค่ะ
ก็มักออกอยู่เดะ
ครับ
อืม
เลยมากระจัด
ถามทีนี้ถามส่วนตัวผมเนาะว่าผมชอบตัวไหนเนาะ
ค่ะ
คือพวกคุณ
ครับผม
ไม่ต้องถาม ผมบอกเลย อยากบอก
อยากบอก
ครับผม
อยากบอก
เออ
อุ๊ย
ครับผม
ทำไมถึงอยากบอกไม่รู้
ค่ะ
ครูปอชอบตัวไหนครับผม
30 ครับ ผมชอบ 30
อ
อ๋
ตัวนี้ครับ
เจ้าเจ้า
ื
ผม
คือมัก
ม
อค่ะ
ชอบตัวนี้ไม่รู้
ค่ะ
30
เหมือนกัน
30 อยาก
โอปอชอบ
อ้าวจด
ชอบ
อา
ซั้นน่ะ 30
โอปอชอบพิเศษนะคะ
30 เป็นพิเศษเลยครับผม ผมชอบ 30
ค่ะเอา เอา เอา
คือมัก
มาก
วง ๆ ๆ ค่ะ
30
ๆ เนี่ย
สำหรับโอปอนะคะ
อืม
คือชอบ 30 เนาะค่ะ
30
บ่ทันได้ออกจักเที่ยเดะตัวนี้ก็ดาย
ครับ อาขนลุกพูดแล้วก็ขนลุกเนาะ
อืม ค่ะ
30 ครับ ผมชอบ 30
ฝันดีจึงอยากบอกนะคะ
ครับ อา
ได้กินเบิดบ้านเบิดเมืองพี่น้อง
ได้กินทั้งบ้านทั้งเมือง
อืม
แล้วทีนี้ส
สิรวยกันบัดนี้ล่ะเรา
ไปในห้องน้ำน่ะครับผม เขาเอาสูทไปให้ใส่ มันต้องใส่สูทเต็มยศ
ค่ะ
น่ะ
เออ
มันสิบ่มาเต็ม
ยัง
เออเต็มยศ
บ่เนาะ
ยังรอเลยใช่ไหม
นะครับผมเออ อย่างหล่อเลยโอ้โฮ
อืม
ชุดสูท เสื้อคลุมพร้อม ผูกเน็กไทพร้อม
อืม
อา
ค่ะ
นี่นะครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะฝัน
แนวทางแนวทางนะครับผม
ว่าได้แต่งงานใหม่กับเบิกทรัพย์ถ้าเป็นนัย
ครับ
ๆ โอปอก็สิบอกว่าเบิกทรัพย์เป็นเมียของโอปอนะคะ
ครับ
ภรรยาภรรยา
อาแต่
ภรรยาค่ะ
แต่
อยากบอก FC เป็นนัย ๆ นะคะว่าเบิกทรัพย์
มันบ่ในละมั้ง
กี่คนแล้วคะ
มันบ่ในละมั้ง
คนที่เท่าไรคะ
ไม่ ไม่ ก็อยากจะไอ้นี่
แต่งงานใหม่หัดแต่งงานใหม่
เอา อ ลองแคปหน้าจอดู
ค่ะ
พูดเสียยิ่งคำถามนี้พูดไม่ออกเลย
เอา
เอาถ้าชอบนะชอบนะครับเนาะ
ได้ไปบัดนี้
ค่ะถ้าชอบ
ได้ไป
ครับ
ก็ตามเนาะค่ะ
ฮะ
นี่ครับ อันนี้ส่วนตัวของผมชอบ 30 นะครับผม
บ่
ค่ะ
ส่วนเบิกทรัพย์แปล
ครับผม
เบิกทรัพย์จะแปลเป็นอายุยี่ วันที่ 24 อายุ 37
ค่ะ
นะครับผมถ้าชอบเนาะ
เดี๋ยว ใกล้ๆโค้งสุดท้ายเราก็มาตามให้กันอีกทีนะครับผมเผื่อ
ครับผม
ความฝันอาจจะไปตรงกับเบิกทรัพย์อาจจะเป็นตัวเลขไหน
อา เพราะว่า ถ้าใครฝันเห็นเบิกทรัพย์เนาะ ส่วนมากเลขแกจะออกเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช่
อา
ส่วนมากเลขสิออก
อัน ใช่ๆ ก็เลย โอ้ อยากบอก อยากบอกครับผม อืม
ค่ะ
ก็เหมือนเลขนาคีน้อยเนี่ย
แต่ว่า
อยากบอก อย่างเงี้ยอืม
ค่ะ สถิติ ของโอปอนี่คือ ถ้าฝันและอยากบอกนี่ คือเลขจะเข้าตลอดเนาะค่ะ
ใช่ๆ ๆ ครับผม
ค่ะ แต่ตามตามที่
7 งวดนะ ที่ ที่ผมอยากบอก
ค่ะ
อย่างเงี้ย 7 งวดนะครับผม
ปอ
ค่ะ 7
ครับผม
อืม
งวดนะคะ ที่โอปอเพิ่นอยากบอกเนาะค่ะ
ใช่ 7 งวด อาการ อาการจะแบบนี้เลย คือ อุ๊ย ยังไงกูก็ต้องบอกอะนะ
อ๋อครับผม
บ่เก็บบ่กัก
อา
บอกกัก
เก็บทรงไม่อยู่แล้วตอนนี้น่ะ
เก็บ
คือสั่นไปหมดแล้วนะครับตอนนี้นะ
ใช่ครับ
อืมอยากออก
ครับผม
คืออยากอยากบอกน่ะ
แรงว่าซั่น
อยากบอก เป็นอะไรที่มันอยากบอกไปหมดเลยครับผม
ครับผม
ค่ะ
อ้าว
ทางช่องก็จะกลับกันแล้ว แต่อย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งกลับ
อย่าเพิ่งกลับ
อืม
ดึก ๆ ก็จะบอก
นานๆทีนี่
ครับผม
นาน ๆที
จะฝัน
ใช่
เนาะค่ะ
ใช่ไหม
ครับผม
แต่ชอบ ชอบส่วนตัวคือชอบ 30
ค่ะ ฝันว่าได้แต่งงานใหม่กับเบิกทรัพย์
นะครับ ครับ
ค่ะ ได้กินจัดเลี้ยงโต๊ะจีนกันเป็นสมาคม
แต่ว่าอั่น เบิกทรัพย์
ครับ
ย้านแต่สิออกอายุนี่ล่ะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ไหมเบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ว่า 37
ย้านออก 37หั้นน่ะ
ค่ะ
37
เดี๋ยวนี้นะ
เจ็ดกับสองสี่
แต่ก็แต่
นะอ้าวกลับ
ย้านออก 37หั้นน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็คะนิ่งคะนิ่งอยู่แต่บ่ทันได้เสี่ยงเสี่ยง
ครับ
อ๋อค่ะ
ใช่
เลขไปทีละตัวก่อน
แต่พี่บ่าวก็มาจุดธูปบ้านเบิกทรัพย์ก็
อืม
ได้ตัวไหน
พี่บ่าวก็ชอบสามเจ็ดนะครับผม
37 เหมือนกันเหรอครับโอ้อ้าว
ใช่ ก็สามแปดสามเจ็ดนะครับที่พี่บ่าวชอบ
แต่ว่าหั้นบ่ทันได้
ไอ้ 530 นี่คือพ.ศ.
นั่นเสี่ยงซื่อๆ
ใช่ไหม?
ใช่
5 2530 คือ พ.ศ.
มันมักออกคันคนฝันเกี่ยวนั่น
อ๋อ ครับ
ค่ะ
530ออกสามตัวเลยเดะ
ครับผมอัน
ซุเที่ยน่ะ
อันนี้เป็นเลขผมนะ ไม่ใช่เลขเบิกทรัพย์นะครับผม
ค่ะ
ค่ะเลข
ครับผม
เอาเลขโอปอ
อาแต่เบิกทรัพย์
โอปอ
เพิ่น
แปล
ฝัน
ฝัน
ให้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ เ
อาค่ะ
ครับผม
พราะว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว FC จะงง
อันนี้ก็พี่บ่าวต้องจับมาออกคู่กันนะครับผมเพราะว่าโอปอขวัญว่าได้แต่งงานกับเบิกทรัพย์นะ
ครับ
FC เลยต้องให้มานั่งคู่กันนะครับผม
อา นั่งคู่กัน
ย้านบ่เชื่อ
ครับผม ย่านหมอเชื่อนะครับผม
ย้านบ่เชื่อว่าเป็นภรรยากับสามีค่ะ
ไม่ ผม ผม ผมไม่รู้จะแปลเป็นตัวไหนไง ก็คือว่างงอยู่ จะแปล จะดูในความฝันก็แปลไม่รู้เรื่อง
ครับผม
อา
เลยพี่บ่าวว่ามานั่งคู่กันเลยแล้วออกคลิปคู่กันเลยนะครับ
อ๋อค่ะ FC
นี่เป็นคลิปแรกนะมึงครับตั้งแต่ทำ
FC
YouTube มา
ครับ
ค่ะ
ถ้าพี่บ่าวจำได้นะ
คลิปแรก คลิปแรก
เราบ่เคยฝันจั่งซี้อืม
โอปอกับเบิกทรัพย์ออกคลิปเดียวกันนะครับ คู่กันนะครับผม
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
บอกเลข
ไม่เคยออก ไม่เคยออกสักที
เอาค่ะ FC ผู้ใด
อืม
ป ไอ้ สงสัยว่าเบิกทรัพย์กับโอปอเป็นอะไรกัน
อืม
คือสามีภรรยากันนะคะ แน่นอนค่ะ เป๊ะค่ะ หน้าแจ๊ด แคปหน้าจอไว้รูปคู่นะคะ คลิปแรกของปีค่ะ
อา ขอให้มานะครับผม
ของสิ้นปี
ค่ะ
ครับผม
ของสิ้นปี
ขอให้
สิ้นปี
ของสิ้นปีค่ะ
มานะครับ ขอให้มา
ครับผม
ขอให้มี
ครับครับขอบ
ค่ะ
โชคนะครับ
ได้เงินกินปีใหม่เนาะ
ครับขอบคุณ
มีเงินขึ้นปีใหม่
ค่ะพอได้ฉลองกินปีใหม่
โอปอกับเบิกทรัพย์นะครับผม
ครับครับผม
ค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะนี่ก็เป็น
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แนวทางนะคะ ค่ะ
หมานๆเด้อ.